ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้นะฮะคุณก็อยู่ผมกับรายการ Vania Game Review ผมโอเค วันนี้นะฮะผมก็จะมาเข้าช่วง tutorial อีกแล้วนะครับอ่าอีกแล้วมีของดีมาฝากอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับ จี ที เอ IV เกมเดิมนั่นเองเพราะว่าไม่มีเกมอื่นจะลง mod ละพวกเกมอื่นนี่คือ mod ไม่ค่อยมีให้ใช้นะครับ ก็มีเกมจะ จี ที เอ นี่แหละที่มัน mod เจ๋งๆเยอะนะ โอเคสำหรับขา drift โดยเฉพาะนะฮะวันนี้วันนี้ผมมาที่ขา drift เพราะผมเพิ่งไปดูไอ้ Fast and Furious Tokyo Drift มาเขาดูกันตั้งนานผมเพิ่งไปดู นะก็เพิ่งไปดูมา ไม่เป็นไรเราเราก็จะมา drift กันนะครับในเกม จี ที เอ IV เราจะไปดูกันซิว่าจะเป็นยังไงนะโอเค โค้ด drift นะฮะเดี๋ยวผมจะให้โค้ดโค้ด drift ไปนะแล้ววิธีแก้ก็จะสอนนี่นะโค้ด drift คืออะไรขอบอกไว้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบอะไรบางอย่างให้คุณดูในเกมนะฮะเดี๋ยวเข้าเกม โอเคนะตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะฮะ นี่ฮะจะเป็นหน้าตาของรถที่ผมเพิ่งลง mod ไปเมื่อกี้นะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกครับ อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าตรงนี้คือลาน drift ที่รู้สึกว่าจะมีอยู่เพียงหนึ่งเดียวนะฮะที่จะ drift ได้ง่ายที่สุดใน Liberty City นี่แล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขตการค้าเขตการอุตสาหกรรมแล้วมันไม่มีรถผ่านนะวงกลมเนี่ยเอาไป drift โดยเฉพาะ โอ้ยแหลกแหลกแหลกเห็นไหมว่ามัน drift ยากนะครับมัน drift ไม่ค่อยไปนะคือ drift แล้วมันจะหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องการเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้นะครับแบบนี้คุณจะ drift ได้ยังไงนะ สิ่งที่เราต้องการก็คือนะการที่ให้รถถลายไปเหมือนกับเหมือนกันเราเห็นในหนังอะที่มันถลายไปฟืดโค้งสวยๆอะ มาเราจะมาทำกันนะว่ามันทำยังไงนะ โอเคเดี๋ยว ผมจะบอกวิธีแก้โค้ดให้อ่ะเดี๋ยวออกเกมเดี๋ยวออกเกมเดี๋ยวขอชนคนสักคนหน่อยนี่นี่ ไอ้เฮียนี่นี่มาเอามึงให้ตายไม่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 ตายต้องโดนซ้ำเอ้า ไอ้ <coughs> เฮียไม่ตาย ตายยังวะตายชัวร์นะแบบนี้ เออ นะโอเค นะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้โค้ดกันเลยนะครับ อ่าวิธีแก้โค้ดนะครับ ก็ทำตามผมเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่โค้ดไว้ให้นะฮะในลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ อ่า หรือว่าใครอยากได้โค้ดอื่นก็ไปหาเอาตามเน็ตครับในเน็ตก็มีนะครับเขาแจกกันจ้าละวันเลย เขาแจกกันเป็นของจำเป็นนะไอ้โค้ด drift เนี่ยสำหรับคนที่อยากเอ่อ อยาก drift นะ ที่จริงในเน็ตก็มีตั้งเยอะนะครับแต่ของผมนี้รู้สึกว่าจะเป็นโค้ดที่ ง่ายที่สุดนะวิธีของคนอื่นก็มีแต่ผมจะมองมาสอนอีกทีหนึ่ง นะ จะมีนะครับนี่ตรงนี้ก็ได้นะครับ มามาดูกัน นะโค้ด drift จะเป็นตัวเลขอย่างนี้นะครับ เป็นพวกนี่จะมีหลายอันมากครับ มี Junior Drift Easy Drift Pro Drift อะไรวะ <laughs> Arab Drift Drift หนึ่ง Drift สอง Drift สาม Drift สี่ Drift ห้า Drift หก มีเป็นถึงร้อย Drift ด้วยมั้ง อันนี้เป็นของโตเกียว Drift อืม แต่ของผมนี่ไปเจอใน YouTube มานะครับ รู้สึกว่าจะเป็นอันที่ควบคุมง่ายที่สุดนะ เพราะว่าไอ้โค้ด drift เนี่ย เวลาลงไปช่วงแรกๆเนี่ย ถ้าหากโค้ดมันดีจริงมันก็จะ drift ไม่ง่ายเลยนะครับ แต่ถ้าหากโค้ดที่มันไม่ดีอย่างเงี้ย โค้ดที่มันแบบใครไม่รู้มาทำเอามาใส่ไว้มั่วๆอย่างเงี้ยนะ คือรถมันจะไป ไปปุ๊บเวลาจะ drift แล้วมันจะกลับกลับหลังกลับหลังแบบไม่ใช่อ่ะ เวลาเราจะหันจะเลี้ยว drift ปุ๊บปุ๊บมันหันกลับหลังเร็วมากนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ระยำมากนะฮะ ซึ่งโค้ดที่ผมแนะนำไปนี้นะฮะ ก็กำลังจะเป็นโค้ดที่ดีนะฮะกำลังจะใส่ไว้ให้ด้านล่าง description ไปเอากันได้เลยกด copy วางวางตรงไหน เดี๋ยวผมจะสอนอีกที ตรงนี้เลย Directory Game ครับ อ่า แล้วก็ common นะฮะ data data แล้วก็หาที่ชื่อว่า หาไอ้ตรงนี้นะเป็นสีน้ำเงินเนี้ย แล้วก็หาที่ชื่อว่า handling นะ handling หรือว่าอ่าน handling ไม่รู้นะเริ่มอาจจะอ่านอ่าน handling มั้ยเพราะว่ามันอ่าน drink ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีตัว R ตัว R มันจะอ่าน มันจะไว้คู่กับตัวอื่นนะในสนใจเรื่องนั้นนะครับ กดคลิกขวา Open with Notepad นะเลื่อนลงมาครับ เห็นไหมมีตัวเลขโค้ด drift โค้ดอะไรเต็มหมดเลยนะแต่สิ่งที่เราต้องการก็คือต้องหารถเมื่อกี้ สมมุติว่าคุณอยากได้รถเมื่อกี้ชื่ออะไรวะ Turismo ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Turismo นะครับตัว T อยู่ไหน อยู่ข้างล่างมั้งอ่า Turismo อยู่นี่ครับ เสร็จแล้วผมเอาไปลง ผมเคยลงโค้ด drift ไปแล้วในรถคันอื่นนะ มี Infernus นี่ไงโค้ดนี้ โค้ดนี้ผมใส่ไว้ให้ครับ ไหนที่มันเป็นนี่เลยนะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหกนะหนึ่งหนึ่งสามสี่หกอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวใส่ไว้ให้ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็มาหาที่เอ่อ Turismo อีกทีหนึ่ง Turismo ทำไมหายไปแล้ววะ เจ้า Turismo Infernus อี Turismo หาย เฮ้ยหรือว่าเอาอยู่ข้างบน ตัว T ตัว T ตัว T เยี่ยแป๊บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า เจอแล้ว Turismo ครับ โค้ดเก่าครับ นี่เป็นโค้ดเก่านะ ลบทิ้งเลยครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับ เล่นกับ mod อะไรพวกนี้ต้อง backup ไฟล์เก่าไว้ก่อนนะ เผื่อเบื่อแล้ว อยากจะเปลี่ยนกลับมาใช้เหมือนเดิมก็จะได้เปลี่ยนได้ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ต้องเสียเวลาลงเกมใหม่ลง mod ใหม่ backup ดีกว่าครับ ซึ่งของผมก็ backup ไปแล้วนะ นี่เป็นโฟลเดอร์ backup ผมนะครับ อ่า โอเค มาแล้วขาดอะไรอีก แค่นี้ ลง Code Drift เรียบร้อย นะฮะนี่ก็เป็น เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบกันเลยในเกมนะฮะว่าผลที่เราลง Code Drift จะเป็นยังไงนะครับป่ะไปดูกัน นะครับเราจะมาดูผลแตกต่างจากเมื่อกี้ที่มัน drift แล้วมันทำอะไรไม่ได้นะมัน drift มันหยุดอยู่กับที่แล้วตอนนี้จะเป็นยังไงมาดูกัน เห็นไหมสังเกตนะว่ามันจะ drift ได้ง่ายขึ้นนะครับปึ๊บปึ๊บนี่ไปได้แล้วครับ อ่าโค้งหน้าโค้งหน้ามาเทียบโค้งหน้าดูนะ ควรจะเข้าโค้งด้วยความเร็วที่ต่ำๆหน่อยนะนี่เป็นไง เป็นไงล่ะยิ่งกว่า Drift King เนี่ยหืม Drift King เรียกพี่เลยเนี่ยเอ้ยโอ้ยเฮีย Drift King ไอ้เฮีย Drift King ที่ไหนเนี่ยแม่งเอาท้ายรถชนกับ ใช้รถชนกับฝาผนังไอ้เหี้ยใช้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยเอ้ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเอาใหม่ถ้าเราเข้าโค้งด้วยความเร็วที่เร็วเกินนะมันจะไอ้เหี้ยแม่งแป๊บดิ อะไรวะสภาพอากาศแม่งเหี้ยซันนี่เลยดิมันจะได้ไม่แหลก นี่ นะ ปึ๊บ เนี่ยเวลาเข้าโค้งมันจะเป็นอย่างนี้มาเทียบกับเมื่อกี้แล้วนะฮะจะคนละเรื่องกันเลย นี่ เทพไปนะ เปรียบเทียบได้แล้วนะฮะเห็นชัดเลยไม่ต้องเรียกกองพิสูจน์หลักฐานหรอก นะดูด้วยตาก็เห็นเลย ครับเอ้ยกู drift อืมกู drift โชว์นี่ นะ ตบท้ายนะครับด้วยการวิธีสอนวิธีการ burn ยางในเกมนี้หลายคนอาจจะรู้แล้วนะ คือนี่ แบบที่โดมินิก ทอเรโต้เคยทำนะฮะก็อย่างนี้ครับ อ่า นี่กด spacebar กับเร่งไว้พร้อมกันปุ๊บปล่อย spacebar กด S ทันทีนะเดี๋ยวงี้นะครับ ปล่อย spacebar ปุ๊บ ปล่อยปุ๊บกด S นี่ นะครับมันทำอย่างนี้ได้ นี่อย่างนี้โอ๊ยโอ๊ยเคียติด <laughs> เคียหน้าแตกเลยมึง โอเคมา จะดีเพราะตรงนี้ นี่ สบาย นะ นะครับสำหรับ Vania Tutorial นะ ใน จี ที เอ ไอ วี นะฮะก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับนะเลออนหักมือนะฮะ ผมมีความรู้อะไรจะเอามาแชร์ครับผมไม่กักไว้อยู่แล้วนะไม่เก็บความรู้นี่ นะผมไม่รู้มาผมก็มาแชร์ต่อเป็นไง นี่ drift ได้สนุก เว้นแต่มันจะเป็นอย่างนี้ เว้นแต่มันจะเร่งมาเร็วเกินแล้วก็พุ่งลงน้ำแบบนี้นะฮะเดี๋ยวทำอะไรให้ดูเดี๋ยวพุ่งรถพุ่งลงน้ำปิดคลิปหน่อย อันนี้ผมกดผมลองกดพยายามกด burn ยางอยู่นะแต่นี่ไม่ได้นะถ้าต้องกดให้รถหยุดก่อน แล้วถึงจะ burn ยางได้อ้าวเฮ้ยเอ้ยรถหยุดดิเว้ย burn ยางเอ้ย นี่แล้วก็ไป ด้วยกำลังทั้งหมดที่มี โอ้โหเหี้ยพอละ
ด้วยกำลังทั้งหมด ที่มี โอ้โห
โอ้ พอละพอละ มันไม่ลงน้ำอ่ะโอเค งั้นวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ